มานะฮะมื้อนี้ พอดีผ่านมาทางนี้ครับ ไม่ได้แวะนานเลยนะครับ มาหาคนดังก่อนอยู่บ้านไหมเนาะคนดังเมืองกาฬสินธุ์เนี่ยโอ้โห ไม่ได้มานานโอ้โหมีถนนคอนกรีตแล้วอบตมาทำถนนคอนกรีตให้แล้ว โอ้น่าจะอยู่บ้านนะเนี่ย โอ้ คนดังเมืองกาฬสินธุ์ครับ นายอั๋นครับนายอั๋นยังมีชีวิตอยู่ไหม เออโอ้ ถ่ายคลิปว่าวะ คนมาเฮือนคือบ่ออกมาวะ คนมาหาอยู่ บ้านไม่ออกมาครับ นอนบ่วะ ไปเดี๋ยวเข้าไปเล่น กับเสี่ยวกัน อืม โอ้นอนป่ะจาน
เออมา
เพื่อน
มาแต่ไส
ฮะ
ฮะ
นอนเตี๋ย
นอนเล่นตัว
เออ โอ้ คือได้คอนกรีตดีแล้ววะ
เออ
ผู้ใดมาเฮ็ดให้อบตบ่
เออเป็นจั่งใดศรีบุญเรืองซุมื้อนี้ขายดีบ่
ฮะ
ศรีบุญเรือง
บ่บ่ เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้มีฮอตตู้เย็นไหม
คือจ่อยแท้มาตานี่คือจ่อยแท้
ฮะโอ้จำได้อยู่บ่
จำได้คือจ่อยแท้
แล้วอยู่ผู้เดียวบ่นี่
แม่น
โอ้มีฮอตตู้เย็นใหม่ สลองวะ
ฮะ
สลองวะนี่ตู้เย็นใหม่นี่
บ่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 มีฉลองดอก
ฮะ บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
ไปอยู่นั่นแหล้ว
ฮะ
เฮ้ย
ได้ออกงานหลายเทื่อไปนี่เครื่องเสียง
บอกว่าเขาตัดทีเดียว
ฮะ
เขาตัดทีเดียว
บ่
เออ
จักบาทเขาจ้างจักบาท
ไอ <coughs> เขาจ้างสามพัน
สามพันจักมื้อ
ฮะ
จักมื้อ
ไอประมาณมือเดียว
โอ้ก็ได้ดีแต่ว่าสามพันมื้อเดียวปาด
มือเดียว
เปิดเปิดเปิดจะเทื่อบ่นี่อยู่นี่อันนี้เปิดเครื่องเสียงใหญ่เลยบ่
เออ
ฮะ
ก็เปิดเครื่องเสียงเงี้ยแต่มันเปิดต่อหมด
บ่
ต่อฟังกับมิกเซอร์
โอ้
อ่ะ
ดีแต่ว่า
มาไทยกันเนี่ยให้เงินใส่เด้อเด้อ
ฮะ
ฮะ
อะไร
ให้ว่าค่าไทยนี่ให้เงินใส่นำบ่นี่
เอาว่าสิพาไปเลี้ยงข้าวอยู่ไปอยู่บ่
ให้จักใส่จักสามร้อยสองร้อยไหม
อ่า
สามร้อยได้ป่ะเนี่ยเฮ้ยน่ะมาไทยหนากันด้วย
มันติดลิขสิทธิ์บ่โอ้ยเจ้าเปิดเพลงมันติดลิขสิทธิ์บ่ได้เงินแล้วว่าสิให้อยู่นี่เปิดเพลงมันติดลิขสิทธิ์เลยเด้นี่